คณิกายืนยันบ่เคยมีเรื่องมีเล่ากันมาก่อน
สวัสดีเช้าวัน
ตนเองมาอยู่บ้านมาโดนแล้ว
เสาร์พี่น้องจ้าเช้าวันเสาร์
ครอบครัวของมันมีผัวกับลูก
กำลังปิ้งปลา
ตอนผู้ก่อเหตุผมแล้วมาเซาว่าวันเสาร์เนี่ย
กับจีข้าวจี่ให้คุณยายอยู่
แกกับมาอยู่ผู้เดียว
คุณยายยังบ่ตื่นนอน
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะมีอาการเป็นโรคประสาท
<laughs> คุณยายยังบ่ตื่นนอน
หรืออาการทาง ในขณะที่ป้าเจ้าของบ้านผู้ก่อเหตุบอกว่า
โอ้ยอากาศดีพี่น้องมื้อนี้
เรามาเซา
บ่หนาวแล้วเนาะ สองสามมื้อมานี่อากาศบ่หนาวปานใด
แอร์เสาออกที่ผู้เดียวเดือนละเจ็ดพันบาท ตอนมาเซาบอกว่าทำงานอยู่ร้านขายยางรถยนต์
มุมเก่ามุมเดิมพี่น้อง
แต่ก็บ่รู้ว่าอยู่ร้านไหน
มื้อนี้สิออกไปอั่น
ผู้ก่อเหตุยังบอกอีกว่ามาอยู่ผู้เดียว
เยี่ยม หญิงหลังคลอด
ตอนตอนนี้มีปัญหาทะเลาะกับแฟนเลยเครียด แต่จังไดก็ตาม แต่ผมอยากอยู่ผู้เดียว
โอ้ดอกชบา
แต่ผมอยากอยู่ผู้เดียวผมขออยู่ผู้เดียว
ดอกชบาแดงคุณยายงามแล้ว
แต่ ผมเลิกกับแฟนแล้วผมกำลังสิขนของขนครัวออกมามาอยู่
<laughs>
ตอนแรกมีการเฮ็ดหนังสือสัญญาเช่าห้าปี
มีดอกไม้อยู่ บ่หลายต้นดอกพี่น้อง
แต่
พอได้ชม
ตัวเจ้าของบ้านและป้าผู้นี้เลยว่าเอาอย่าไปทอดปานนั่นดอก
งามดีเนาะสีสดดี
เป็นแบบปีต่อปีตาเก็บเงินล่วงหน้าหนึ่งเดือน
กำลังจีข้าวจี่พี่น้องเลยปิ้งปลา
เออ เก็บล่วงหน้า
ปิ้งปลาค่อ
บอกตรงๆว่าเขาว่าอยู่ทันที เจ้าของบ้าน
เมื่อวานนี่ไปตลาดนัดมา
ขณะที่พันตำรวจโทยศรัตน์ลีลาพัฒน์
ยายเรา เลยให้ปิ้ง
สวส สภ.ธัญบุรีเผยว่า
อันนี้หงอนไก่พี่น้อง
ได้มีการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานในหม่องเกิดเหตุ
เราอยากกินปิ้งปลาแล้วกิน
มีการบันทึกภาพเป็นหลักฐาน
กินป่นกิน แจ่วกินหยังหลายบ่ได้เดะพี่น้อง
สอบปากคำพยานบุคคลที่เห็นเกี่ยวข้อง
ท้องเสีย
ไว้เป็นหลักฐาน
ท้องอุไร
แล้วก็มีการให้อาสาสมัครมูลที่โรจตัญญู นำร่างผู้ตาย ส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อรอญาติมารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ไปเก็บขี้เหล็กไว้ก็ต้มไว้ล่ะคุณยายเราต้มไว้ ซื้อหนังมัน ซื้อหนังมาว่าสิมาออมใส่ ก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดกินพี่น้อง มี มีภารกิจ <laughs> มีภารกิจ มื้อใหม่ก่อน ใส่ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ กาฟิล ตื่นนอนแล้วเหรอกาฟิล กาฟิลตื่นนอนแล้วเหรอจ๊ะกาฟิล <laughs> นี่ได้ละเพาะเบี้ย เบี้ยบักกูดพี่น้อง ยายละเพาะเบี้ยบักกูด ใบบักกูดนี่ เพาะเบี้ยไว้ จักเบี้ยหยังแน่เรา จังสิไปคีนใส่อั่น ถุงดำพี่น้อง พี่น้องลูกหลานเพิ่นมา ลูกหลานลูกแม่ชีมาก็เอาไปให้ไปปลูก ที่ทางเขาหลายเนาะ เอ้าสาวสว่างสิไปเบิ่งอั่นปิ้งก่อนพี่น้อง วันนี้ก็ปลูกตามตามความชอบคุณยาย มีดอกแดงดอกขาวสลับสีกันไป สลับสีกันพี่น้อง สามสีในต้นเดียว ไปจี้ข้าวจี่ให้คุณยายก่อนพี่น้อง คุณยายยังบ่ตื่นนอน จี้ข้าวจี่ปิ้งปลาไปให้เลาก่อน บ่แม่นไหม้แล้วบ่น้อบัดนี้ <laughs> บ่แม่นไหม้แล้วบ่น้อบัดนี้ อืม เอาเช้าสายๆพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้สิไปอั่น ออกเยี่ยม หญิงหลังคลอด <laughs> ออกเยี่ยมหญิงหลังคลอดจ้า <laughs> ก็เลยเตรียมตัวสิออกไปหาเพื่อนนี่ล่ะ ในชุมชน หมู่สิบสองโคกสว่างพี่น้อง สาวสว่างอยู่ซอยคุ้มแขวงนี่ ซอยคุ้มแขวงสอง เหมือนเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ วันวันเสาร์ก็สิมิดมิดมีมีแหน่ มี มีคนปะปาย <laughs> เสาร์เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ก็สิเป็นมื้อหยุดพักผ่อนนะพี่น้องเนาะ อ้ายสาวสว่างกำลังกวาดใบไม้อยู่ หาข้าวสู่ยายกินแล้ว ย่างไปหายายจักคราวก่อน เกี่ยมมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วพี่น้อง ก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศ อยู่ในตอกซอกซอย บ้านสาวสว่างนี่ล่ะ <laughs> ตาเลากำลังสิลกหญ้าอยู่ทางพู้น <laughs> เอ้าย่างไปเบิ่งยายอยู่เลาเฮ็ดอิหยัง ย่างมาเบิ่งยายจักคราวก่อน เอา
เพราะว่ามันไปดอก
เก็บไว้เฮ็ดหยังยาย
ฮะ
เก็บไว้เฮ็ดอิหยัง
ไว้บักเดือยเก็บไว้ถ้าปลูกปีหน้าน่ะ
โอ้
ไว้ถ้าแจกให้คนผู้ใดก็เจ้าอยากปลูก
<laughs> ได้เอาไปทานอยู่บ่
เอาไปท่านอยู่ท่านบุญกฐิน
อืม
กล้วยอ้อยซอยปีแล้วไปท่านบุญกฐินฮอดยามมัน
สาธุ
บักเดือยหมู่นี่ก็ปลูกไว้ก็ ไปท่านใส่ บุญกฐินต้นอ้อย
กิน
เดือย
มื้อนี้ได้หยังกินละมื้อนี้ กินข้าวปั้นกินข้าวไป
มื้อนี้บ่ ปั้นกินข้าวแล้ว กินข้าวจี่ปั้นหนึ่งแล้วก็กินยา
อืม
สายสายจั่งสิกินปิ้งปลา
โอ้
อั่น ไปแกงปิ้งปลาลูกสาวปิ้งปลาไว้ให้
นอนหลับดีบ่ล่ะเมื่อคืน
เออนอนหลับดีอยู่
บ่ โอ้ดอกไม้คุณยายคืองามแท้น้อนี่ถ่ายคู่กับดอกไม้เลยเนาะ
<laughs> แดงดีดี
<laughs> ดอกหยังล่ะคุณยาย
ดอกสะบา
โอ้ แต่กี้ละต้นใหญ่เนาะ
อืม
เฮาปรับปรุงดินเราได้ตัดถิ้มหลายต้น แล้วเอามาปลูกใหม่ ยายคุณยายปลูกดอกไม้งามเลยพี่น้องหลายแต่กี้หลายกว่านี้ดอกไม้ อันนี้มันเป็นบ้านโบราณล่ะเนาะยาย
อืม
สี่สิบปีละ เอ้าแต่ว่าก็ยังงามอยู่ นั่งชมดอกไม้ไปนำก็เก็บอัน
เก็บบักเดือย
บักเดือยไปนำ ไปต้มแล้วก็ไปเฮ็ดใส่ขนมหวานก็แซ่บพี่น้องลูกเดือย สาวสว่างสิไปเยี่ยมลิงหญิงหลังคลอดกันเด้อ คุณยาย ฉันสิไปเยี่ยมหญิงหลังคลอดในชุมชนกันเด้อ
เออ
กับทีมแพทย์ทีมเพื่อน <laughs> เอากินข้าวกินข้าวกินยาหลังอาหารแล้วก็
ไป
เฮ็ดเวียกก๊อกๆแก๊กๆแล้วก็เบิ่งแมวเหมียวฉันแน่แล้วนะ เจ้านะมันเข้าไปอยู่ในห้องแล้วแมวสองตัว
พู้นแหล้วโตมาพู้นแหล้วจั่งปล่อยมันย้านมันหนี
อ้าว มันบ่ไปไสดอกมันหั้ง
ย้าน
มันมีแมวจรหลายพี่น้องเอ้ย แมวแมวสาวสว่างก็เฒ่าแล้ว <laughs>
ก็สิยัดหมอนน่ะมัน
ไปกันเด้อยาย
ดู
คุณยายเลาบ่อึดเวียกเด้พี่น้องเวียกหลายแต่ละมื้อนี่ มื้อใหม่จั่งสิแกงอั่น แกงปลาใส่ผักชีลาวให้เลานี่พี่น้องเอ้ยพู้น มื้อใหม่จั่งสิแกงปลาใส่ผักชีลาวเด้นี่ อาหารพื้นบ้านเราเนาะเอ้าสาวสว่างก็สิออกไปเด้บัดนี้พี่น้อง
ให้เอาฮอดนานผักชีบ่
<laughs> ถ่ายเอาแล้วพุ่นบ่อยากพระอีตูเจ้ากระปงเจ้าเงากิ้วยิ้วแล้ว
อืม
พู้นน่ะ มะเขือเทศบ่นั่นพี่น้องเอ้ยแซ่บกินมะเขือเทศก็แซ่บอยู่ ปลูกอย่างเล็กอย่างหน่อยไปเนาะ ตามตามพื้นที่นี่ล่ะ เอ้า <laughs> กวาดใบไม้ก็น่ายุ่งน่ายองแล้วไปบัดนี้พี่น้องเรา เดินทางต่อ <laughs> ภาพบรรยากาศ ไป สาวสว่างก็สิไป เยี่ยมหญิงหลังคลอดก็เด้อพี่น้องเด้อ
ไป
จ้า มาประจำเดือนพี่น้อง มาประจำเดือน คุณหมอยังบ่มา